สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Dino War นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมต่อสู้ของไดโนเสาร์นะคะอ่าซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นศึกสู้กันนะคะของแองคิโลซอรัสนะคะกับไทแรนโนซอรัสนะคะ
อ่าคิดว่าจะชนะฉันได้เหรอ ก็ไม่แน่เหมือนกันแหละแกมันตัวกินพืช ฉันเป็นตัวกินเนื้อ ฉันจะกัดแกให้ไส้แตกเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อแองคิโลซอรัสครับผมเป็นสายพันธุ์กินพืชนะครับ โอเค และอันนี้นะคะก็จะมีให้เราเนี่ยนะคะอัปเกรดนะคะ ให้กับตัวละครของเราเนี่ยนะคะ ให้โหดขึ้น แต่ตอนนี้เมย์ยังไม่มีเงินนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสู้กันเลยเนาะ
อ่า เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ
อ่า และอันนี้นะคะก็เป็นศึกระหว่างสองคู่นี้ โอ้โห มาถึงก็โจมตีเมย์เลย นี่แน่ เราก็พุ่งชนนี่ใช้หางลูกตุ้มใหญ่ของเราพุ่งชน โดยและเราก็ใช้นี่ต่อเลย ทุบ นี่เราป้องกันไว้นะคะ อันนี้นะคะก็จะมี skill นะคะสามท่าด้วยกันนะคะ ก็จะมีพุ่งชนและก็ท่าที่สองป้องกัน และก็ท่าที่สามก็จะเป็น ulti นะคะอือนี่หมุนควงสว่างเป็นไง นี่แน่
ใช้กัดเลย เอ้ยเลือดฉันจะตายแล้วล่ะเนี่ย ฉันจะแพ้ก็กินพืชเหรอเออ
โอ้โห เราก็ชนะอย่างง่ายดายนะคะ โอเค รู้สึกว่าก็ไม่เท่าไหร่นะคะอันนี้อ่า เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวอันนี้นะคะก็จะมี quest ให้เราทำนะคะ เราผ่าน quest นะ เราก็จะได้เงินนะคะ อันนี้ โอเค อ่า และส่วนด้านล่างนี่นะคะ ก็จะมีให้เราซื้อของนะ เดี๋ยวเมย์ขอดู quest ของเมย์ก่อนละกัน อ่า ว่า quest ของเมย์เนี่ยที่เมย์ทำไป อันนี้เมย์ก็ทำสำเร็จนะคะ ก็ได้รับเงิน โอเค เรียบร้อย อ่า แล้วก็มี quest อื่นอีกนะคะ ที่ให้เราสะสมนะคะ เก็บเพื่อที่จะอัปเกรดให้กับเจ้าตัวนี้นะคะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นจดหมายนะคะใน inbox เราก็รับ อ่า แล้วต่อไปอันนี้ก็จะเป็นของฟรีนะคะ แต่อันนี้เขาให้เราดูนะ พวกแบบว่าไปกดหรืออะไรเกี่ยวกับแอปอะไรต่างๆนะ จะให้พวกเพชรฟรีนะคะ อันนี้ อ่า เราไม่ต้องสนใจอันนี้ อ่า และอันนี้นะคะก็จะมีให้เราซื้ออุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ให้กับตัวละครของเราโหดขึ้นนะคะ อ่า ก็คือใส่เหล็กใส่พวกเสื้อคลุมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าปืนนะคะ อ่า ก็มีให้เราเนี่ยเลือกที่จะมาซื้อ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเมย์ขอดู skill ก่อน เมย์อยากจะอัพ skill ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมี skill การโจมตีนะคะ และก็ป้องกันและก็เลือดนะคะ ว้าไม่มีเงินพอที่จะอัพเลือดนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปสู้เพื่อเอาเงินนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นต่อกันเลยดีกว่า โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Let's go อ่า เดี๋ยวเราก็สะสมดาวไปเรื่อยๆ ต่อไปเราก็ hard นะคะอันนี้ อ่า เริ่มยากขึ้นละ อันนี้นะคะก็จะมีให้เราซื้อด้วย แต่เราไม่ซื้อนะ ว้าย เราเจอเลเวลสามหรอเนี่ย เราเลเวลหนึ่งเอง โอ้โห เลเวลสามจะเลือดเยอะขึ้นนะคะ อือหือโจมตีแรงขึ้นด้วย โอ้โห กัดเหรอเนี่ย อ่า หางลูกตุ้ม นี่ อันนี้นะคะ เมย์ก็จะพยายามป้องกันนะคะ อ่า ไม่ให้เจ้าตัวไทเรโนซอรัสนี่นะคะ ใช้ skill ใส่เมย์นะคะ และก็พยายามเน้น combo นะคะ ให้เยอะๆ เพื่อไม่ให้เจ้าตัวไทเรโนซอรัสนี่นะคะ แบบว่าตั้งตัวและก็ปล่อย skill ออกมาใส่เมย์ได้นะคะ
นี่แน่กัดขยำเลย นี่แน่หางลูกตุ้มเพชรฆาตเออแพ้เหรอเนี่ย
พอเราชนะนะคะ เราก็จะได้เงินนะคะ และก็ วี ไอ พี นะคะ อ่า โบนัสนะคะอันนี้ แล้วก็จะได้แบบว่า อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เลเวลของเรานี่นะคะ อัพเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะโหดขึ้นด้วย อ่า อันนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยนะคะ เล่นด่านหนึ่งให้ครบสามดาวก่อนนะคะ ถึงจะไปเล่นด่านที่สองได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ก่อนที่จะไปสู้นะคะ ขอไปอัพเกรดให้กับตัวละครของเมย์นี่นะคะ โหดขึ้นก่อนนะคะ โอเค รู้สึกว่าเมย์นี่นะคะ ก็จะมีเงินน้อยมากเลยนะคะ อ่า มีขออัพเลือดเพิ่มละกันเนาะ อ่า เดี๋ยวก็ดูสิ ว้าว วันนี้นะคะต้องใช้แบบว่า ไอ้นี่ในการอัปเกรดนะคะ อ่า รู้สึกว่าเมย์ไม่มีพอนะ อ่า โอเค อันนี้ก็ใช้เงินนะคะ อันนี้การอัปเกรดนี่ก็จะใช้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะคะ อ่า ที่เมย์ผ่านนะ โอเค เมย์จะใส่อุปกรณ์ไอ้นี่ด้วยดีกว่า อุปกรณ์นะคะ อ่า ให้กับเจ้าตัว แองคิโลซอรัสของเมย์ให้โหดขึ้นซะหน่อย อ่า ไหนดูซิ อุ้ยมีให้เราเปิดฟรีด้วยนะ อ่า แต่อันนี้ก็ให้เราซื้อนะคะ โอเค ไหนดูซิ อันนี้ให้เรานะคะ สุ่มฟรี โอ้โห ถ้าครบกำหนดนะคะ อันนี้ก็สุ่มฟรีเรื่อยๆเลยนะ อ่า ถ้าเกิดเราอยากจะสุ่มใหม่เราก็ต้องใช้ energy นะคะ อันนี้ อืม ไม่ต้องอ่ะ อันนี้มีจะเก็บเอาไว้อัปเกรดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ลองดูซิ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับตกแต่งพวกอุปกรณ์นะคะ ต่างๆ อ่า เดี๋ยวเราก็มาแต่งตัวให้กับเจ้าตัวแฮงคิโรซอรัสกัน อุ๊ย อันนี้นะคะก็จะมีนี่ด้วย อ่า ให้เราสุ่มฟรีนะคะอันนี้ โอเค เปิดกล่องเลยชว้าขอสุ่มฟรีก่อน โอ้โห นี่ก็จะเป็นแบบว่าเกาะนะคะอันนี้ อ่า ใส่ให้กับเจ้าตัวไดโนเสาร์ของเมย์ ต่อไป อันนี้ก็คุ้มตรงส่วนหัวนะคะ อ่า และรุ่นต่อไปนะคะ นี่ก็ได้ส่วนหัว แต่ว่าเลเวลหนึ่งนะคะ ดีเลเวลหนึ่งแปลว่ายังของยังไม่โหดพอนะคะอันนี้
อ่าตกแต่งให้ผมโหดๆเลยนะครับ
อ่า เราก็ใส่เลยส่วนหัว และก็เกาะนะคะ หุ้มหลังโชว์รากใสเลยนะคะ โอเค
โอ้โห ไม่มีแล้วหรอกครับ
รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะ
โอ้โห ผมต้องสู้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วสู้ๆเขานะ
โอเคครับ ผมจะเอาชนะให้ได้ให้ท่านผู้ชมดูครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปสู้กันเลย อ่า let's go อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อันนี้ก็เป็นแบบยากมากนะคะ อ่า ต่อไปเราก็ไปสู้เลย อันนี้ก็มีให้เราแบบว่าซื้อด้วยนะ อ่า เราไม่ต้องซื้อหรอก เปลืองนะคะ เก็บไว้แบบว่าอัปเกรดดีกว่า ว้าย เราเจอเลเวลห้านะคะ ไทแลนโนซอรัสเลเวลห้ามีเกาะด้วย โอ้โห เกาะมากกว่าเราอีก อื้อหือ มาถึงก็กัดเลยนี่ เป็นไงควงสว่าง
นี่นะหางสะบัด
โอ้โห กัดต่อ เอ้ย โอ้โห เราถูกเจ้าตี้นี่ป้องกันเลย
นี่แน่ เป็นไงหางฟุบนั่นคือหางแล้วเนี่ย โอ้โห เราจะสู้ไม่ได้หรอเนี่ย และขอตาฉันมั่งละ นี่แน่
อึส อึส โอ้โห ก็หมายตกใจมา อันนี้นะคะให้เราตั้งรับเลย อันนี้นะคะต้องพยายามให้เรากด skill รัวๆนะคะ ให้เกิด combo นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะถูกโจมตีกลับมาได้นะคะ ถ้าเราพลาด อ่า เราก็ได้เงินมานะคะ โอเค ว้าว ได้สามดาวแล้ว และก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน อ่า นี่เมย์ก็ผ่าน quest นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเมย์นะคะ ก็ลองเช็คเมลสิ อ่า อันนี้เมลรู้สึกว่าเราจะได้ อ่า ของนะคะ โอเค เราก็รับเลย โอ้โห เหมือนว่าเราเนี่ยนะคะ จะได้ของมาตกแต่งให้กับตัวละครของเมย์โหดขึ้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็มาดูของกัน อือหือ มีใส่หางด้วย แล้วก็มีหมวกมาให้เราใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวดู อันนี้สิบเอ็ดนะคะ อืม อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ อ่า เราแค่ใส่หางเพิ่มดีกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าค่าโจมตีนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ อ่า โอเค หมวก อันไหน รู้สึกว่าเลเวลสิบสี่ดีสุดละ อ่า ก็ไม่ได้มีของดีเท่าไหร่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปตะลุยกันต่อเลยดีกว่า อ่า เราจะเจออู้หูเลเวลสิบเอ็ดกับเลเวลสองต่างกันชั้นเชิงเลย เราถูกยำแน่โอ้โหมาก่อนเราต้องยำก่อนนะคะครั้งนี้อึสนี่เราต้องเอา combo กัดต่อเลย
อ่ากัด
ฉันเหรอโอ้โหเราถูกโจมตีเราก็ต้องป้องกันนะคะนี่แน่หางทุบโอ้โหมาควงสว่านและต่อไปก็ยิงด้วยโทโบนี่แน่แล้วก็กัดซ้ำ
กัดฉันละนี่แน่แกรู้เปล่าฉันกินเนื้อนะ
นี่เราก็โทโบนี่แล้วต่อไปนี่กัดโอ้โหเราถูกยำอีกแล้ว
อ้ายสู้ไม่ได้แน่เลย
เลเวลสิบเอ็ดกับเลเวลสอง
เออผมแพ้แล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห หมดกันอันนี้เมย์ต้องไปฝึก เจ้าตัวไดโนเสาร์ของเมย์เนี่ยนะคะให้โหดขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ